ค่ะท่านทองยุ่น นะอันนี้ ให้ดูเนาะพลูนะคะที่ฉีดโสมแดงเห็นไหม ใบเขาก็จะมันใบใหญ่ใบหนา สวย ทั้งนี้นะคุณยายเมื่อก่อนคุณยายเคี้ยวเนาะคุณยายกินหมาก ตอนนี้คุณยายเลิกแล้วแต่คุณยายก็ไม่ยอมให้ตาย เพราะว่าคุณยาย นี่แหละเพื่อนบ้านนะมาเก็บกันทั้งปีเลยนะแรงๆสงกรานต์ก็อย่างนี้เลย นะคะ แต่ใบใหญ่ๆอันนี้ส่งให้ดูเนาะจะได้มั่นใจว่าอันนี้อัพฉีดเองนะคะฉีดมะนาวฉีด อะไรทุกอย่างเลยเนี่ยที่พูดเยอะแยะเลย เนาะมีต้นไม้ต่างๆแล้วก็ฉีดให้ตรงนี้ด้วยแรงๆก็ไม่ตายค่ะไม่ตายยังแตกยอดอะไรให้ชาวบ้านได้เก็บไปวัดไปอะไรตลอดทั้งปีค่ะมีสองที่เนาะอยู่นู่นเลยไปนู่น อีกที่หนึ่งนะคะ โอเคจะได้มั่นใจนะคะ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแค่นั้นเองฉีดได้ทุกอย่างที่บ้านเราปลูกค่ะ ชื่อ ใบใหญ่ไหม